เอ่อเครื่องคั่วพริกคั่วถั่วคั่วงาขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงห้องเย็นโชติวัฒน์อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับ ผมขอเขียนติดไว้อย่างนี้จะได้ทราบว่าตัวที่ test กับตัวที่ส่งคือตัวเดียวกันนะครับ สินค้าไปถึงแล้วก่อนใช้งานต้องอัจระบีนะครับ มีที่อัจระบีหนึ่งที่ สองที่ สามที่สี่ที่มีทั้งหมดสี่ที่นะครับ แล้วก็ น้ำมันน้ำมันเฟือง น้ำมันเฟืองให้ดูตรงตาแมวตรงนี้นะครับ ว่าถ้ามันต่ำกว่าขีดแดงก็ ก็ต้องเติมนะครับ ทุกๆสามเดือนก็ต้องเติม มอเตอร์เป็นมอเตอร์ครึ่งแรงนะครับ ไปต่อเป็นเบรกเกอร์ก็จะดีนะครับ ในการใช้งานมันจะมีสามอันนะครับ อันบนสุดคือคือก็จะตั้งขึ้น เวลาเอาของใส่นะครับ ตอนคั่วให้เอาปรับลงมาตรงร่องกลางตรงนี้นะครับ แล้วเวลาจะเทของออกก็ลงมาด้านล่างสุดหัวมันก็จะก้มลงไปเลยนะครับ สปริงมันก็จะให้ตัว เวลาทำงานสปริงมันก็จะดังนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะ test มอเตอร์นะครับ test จะ test มอเตอร์ อ่าตัวนี้มอเตอร์ วิ่งเดินปกตินะครับ ปกติคือคือเครื่องมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ มันก็จะหมุนของมันไปเรื่อยๆ มันก็จะหมุนของมันเงียบๆแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างเราจะใส่เป็นหัวเตานะครับ เป็นหัวเตา เค บี ห้า ก็ได้ เค บี แปด ก็ได้นะครับ ก็ถอดเอาขามันออกเอาเฉพาะหัวเตามาวางนะครับ วางแล้วก็ น็อตยึดล็อกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เลยนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ